โอเคนะครับ ก็ เอฟ ซี อยากอยากฟังคลิปเนาะนะครับ พอดีมีไก่ เชิงตีกันวันนี้นะครับ คู่เอกของไก่ทอง ไก่ทองท่าพระวันนี้นะครับนะตีสามล้านสามเนาะนะครับ ผมก็ ผมก็เห็นแต่รูปมาแหละ เอฟ ซี ส่งมาในกลุ่มนะครับในกลุ่มหลักผมในกลุ่ม เอฟ ซี หนึ่งนะฮะก็ผมก็ประเมินว่า เขาบอกเชิงตีเชิง ผมก็เลยว่าเออทุกวันนี้มันก็มาถึงจังหวะที่แบบเชิงตีเชิงแล้วนะ แล้วผมก็ ผมก็แบบอ่านทางให้ให้ เอฟ ซี ว่า ว่าตัวไหนจะชนะ ผมก็ดูแบบ ตัวหนึ่งมัน ตันๆ น่าจะจับ จับจับ จับแตกประมาณนี้นะครับ ภาษาไก่เขาเรียกจับแตก อีกตัวหนึ่งมัน จับไม่แตกแน่ตัวเนี้ยจับยาวๆ มันยาวกว่า ตัวนี้จับตันยาวความสูงพอกัน เหมือนเหมือนประมาณว่าเตี้ยล่ำกับ กับกับยาวกับยาวยาวยาวไม่สูงนะ ยาวยาวจับสองท่อน นะฮะจับท่อนครึ่งกับจับสองท่อน นะผมก็ผมก็บอกว่าเนี่ย ถ้าเชิงตีเชิงเนี่ยตัวนี้จะ ตัวนี้จะชนะนะครับผมไอตัวจับท่อนครึ่งเนี่ยแต่มันตันๆเนาะเออเพราะว่าเชิงตีเชิงมันต้องกัดกัน นะมันต้องกัดทุบกัน แน่นอนครับไอตัวที่มันทนแข้ง ทนแข้งได้มากกว่าก็หมายความว่า ตัวที่มันถังแน่นกว่าเนี่ย อ่า หนึ่งถังมันแน่นเวลามันโดนมันก็ยุบยากสอง อ่าเวลามันตีเขาเนี่ยมันก็แรงขาแรงกำลังมันจากหน้าอกจากปั้นแข้งมันเนี่ย มันก็ตีแรงกว่า คือบินแรงกว่าบินได้แรงกว่านะครับผม นะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะต่อสิบ สิบยี่สิบแล้วนะครับตอนนี้นะยกสองมั้งครับนะ เอฟ ซี ส่งมาในกลุ่มเมื่อกี้นะก็เลยทำคลิปซะเลยนะครับวันนี้วันที่สิบสองนะครับวันเสาร์ที่สิบสอง หกแปดนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตอนนี้เลยเมื่อกี้ดูคลิปกับ เอฟ ซี อยู่เดี๋ยวผมจะลงไปในผมจะแชร์ไปในกลุ่มด้วยนะครับคลิปนี้ นะ ผมอ่านยังไงนะครับผมก็อ่านอย่างนี้แหละนะครับนะถ้าเชิงตีเชิงก็อ่านว่าตัวไหนตันกว่าตัวนั้นก็มีโอกาสชนะแต่ก็ไม่เสมอไปนะไม่ใช่ว่าโอ้โหอ่าน แม่นอ่านถูกทุกตัว อ่าฟุกด้วยก็ได้นะครับแต่ผมจะอ่านแบบนี้เวลานะผมเปรียบเนี่ยผมก็จะเอาไปเปรียบแบบนั้น ถ้าเชิงตีเชิงผมก็จะเป็นตัวตันกว่า อืมจะสูงจะเตี้ยก็อย่าให้ห่างกันมากต้องเป็นตัวตันกว่าตัวล่ำกว่า นะครับไก่ก็ต้องทุบตีดีตีเข้าด้วยนะนะครับผม นะอ่านไก่อ่านจาก ลักษณะ นะครับผมอ่านจากลักษณะ ลักษณะตัวมันลักษณะร่างกายมัน นะ เออนะครับผมไม่จะเป็นไก่พม่าหรือเชิง นะครับ ถ้าเจอไก่เชิงหัวโล้น แล้วก็อ่านมันว่าเป็นไก่ ล่าง ใช่ไหมล่ะเออทุกคนก็อ่านอย่างนั้นก็ก็ล่างๆลงๆอ่ะมันก็เลยได้หัวโล้น หรือเขาถอนหลอกมันก็ดูเป็นดูออก ถอนหลอกตัดหลอกกับโล้นจริงอ่ะมันจะหนาต่างแตกต่างกัน เออนะครับผม ผิวมันก็จะเป็นมะกรูดอยู่แต่ถ้ามันน้ำมันก็จะแบบเลี่ยมเลยโอ้โหนี่โดนตีนจริงๆด้วยนะครับ นะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะแสดงว่าไก่แบ่ง อ่าไก่แรกไก่แบ่งไก่แรกนะอย่างนั้นอ่ะหัวโล้นอ่ะ นะ ไอ้ประเภทขนหลุดอ่ะจุดไหนแค่นั้นเอง พม่าเหรอหน้าคอเปียดเตียนนี่นะเตียนเพราะโดนตีนเนี่ยแสดงว่าเป็นไก่หน้างอน อืมไก่หน้างอน เขาตีหน้าคางมัน เขาจิกแถวนี้มัน มันก็จะไป ตีหน้างอนเขาเขาก็จิกหน้าคางมันแค่นั้นเอง นะเราก็อ่านได้แต่เขาถอนหลอกก็ดูเป็นดูเอา นะครับ นะสังเกตไก่สังเกตจากน้ำขนมันนะครับผมส่วนเวลาเราจะตีแล้วเราจะจะเอาไทยตีมาหรือจะเอาไทยตีไทย อันนี้เราก็อ่านอีกแบบหนึ่งอ่านแบบ อ่านอีกอารมณ์หนึ่ง ว่าเราจะอ่านแบบไหน นะครับ หรือ หัวโล้นตรงกลางยังเหลืออยู่เนี่ย นี่เหมือนเหมือนผมเลยไหม พูดไปพูดมาเข้าตัวเอง หัวโล้นข้างตรงกลางยังเหลืออยู่ เออมันจะเป็นไก่ที่แบบ มันจะแบ่งให้ตีฝั่งนี้อย่างเงี้ยอ่ะ เขาเรียกว่า มันเป็นไก่มีเหลี่ยมหน่อย นะ แต่ถ้าขนไม่หลุด เลยหลุดน้อยมาก อืม แสดงว่าเก่งนะไก่ตัวนี้เหลี่ยมจัดเยอะจัดอ่ะมันต้องวิ่งต้องขยับ ลอดถอดถอยอะไรสักอย่างนึงแหละมันไม่ให้ใกล้ตัวมันแต่ถ้าขนหลังหลุดอ่ะแสดงว่า มันให้ตี ให้จิก ให้จิกหลังให้ตีหลังไม่หนีพม่าตัวนี้ไม่หนีหนีไม่หนีไม่เยอะ แต่ถ้าพม่าตัวไหนที่แบบตีเชิงแต่ว่าขนหลังไม่หลุดเลยนี่อันตรายน่ากลัวนะ เอ้นี่อย่างเทียบอย่างเก่งอย่างเหลี่ยม ก็อ่านไปอย่างนั้นนะครับ นะฮะ ก็อ่านไปอย่างนั้นแหละนะครับ ก็อ่านตามเหลี่ยมตามเชิงตามเชิงตามขนมันไป นะครับผม นะ ใหญ่เล็กก็ดูกันเอา ประมาณนี้เนาะนะครับพูดไปเยอะยาวนะฮะยาวไปเรื่อย พูดไปเรื่อยยาวไปเรื่อย นะครับ ตามนี้นะครับประมาณนี้นะครับฝึกอ่านเหลี่ยมอ่ะมันจะมีผลดีสำหรับตอนไปเปรียบนะมันจะได้เปรียบเขาไปเปรียบเนี่ยเราจะได้เปรียบเราอ่านได้ เราก็จะต้องรู้ว่าไก่เราถนัดอะไรด้วยนะเวลาอ่านอ่ะอ่าเราก็ให้มันตีในไก่แบบนั้นถ้ามันเลือกได้เนาะบางทีก็โอ้โหเปรียบสนาม โอ้แค่ว่ามันเท่ากันนี้ก็บุญแล้วเสียผมหาเท่ากันได้เนี่ย บางครั้ง เจอกันในคลิปต่อไปครับดีครับ